หมูกระทะชุดยักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในร้านส้มตำที่ใกล้ทะเลที่สุดในบางแสน แต่ถ้าอยากจะให้ใกล้ทะเลมากกว่านี้ คงต้อง free dive ลงไปกินแถวๆตามแนวปะการังแล้วร้านนี้ชื่อว่าตำปากเปิดนะคะ สาขาหาดวอนนภาบางแสน ที่นี่คือเป็นร้านส้มตำที่บรรยากาศจึ้งมาก อยากให้ใครพามาเลี้ยงก็แชร์ไปให้เขาดูหรือว่าจะแท็กไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ นอกจากความวิวความบรรยากาศจะดีแล้วในเรื่องของอาหารก็แซ่บนัวเวอร์จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องส้มตำและของแซ่บอันนี้คือตำลาวถาดท็อปปิ้งที่ได้มาก็จะมีไก่ทอดไข่ต้มไส้กรอกข้าวโพดหมอยูปูอัดแล้วก็มีหอยอันนี้ด้วยทุกคนแต่ไม่รู้ว่าน้องชื่อหอยอะไรส้มตำคือแซ่บถึงซวงนัวถึงใจมากเลยยังไม่จบกับของแซ่บสั่งยำนัวสี่สหายมาด้วยสมาชิกของกลุ่มนี้ก็จะมีกุ้งหอยนางรมหมึกแล้วก็หอยแครงเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดด้วยการบีบบักนาวลงไปดีเลยนะ อาหารทะเลเขาแบบสดเกาเหลาหอยนารู้สึกว่าเป็นอะไรที่หากินยากดูความเข้มข้นของน้ำตำน้ำลายฉันจะไหลคือลักษณะตัวเขาว่าจะดูไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเนื้อด้านในคือแน่นแกงหน่อไม้ไข่มดแดงน้ำแกงเขาจะมาแบบข้นๆคลักๆนัวแล้วเวลากินเข้าไปอ่ะมันจะมีแบบกลิ่นหอมอาหารอีสานของที่นี่นะคะ บอกเลยว่ารสชาติเขาแบบค่อนข้างที่จะ original มีความปลาร้าถึงพริกถึงแต่อันนี้เมี่ยงทะเลไม่ใช่อาหารอีสานแต่ก็ทำถึงเหมือนกันคือน้ำจิ้มดีอ่ะมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มถั่วกินคู่กับหอยแครงหมึกกุ้งคือรสมากแล้วอาหารทะเลที่เป็นกับข้าวเขาก็มีนะคะเราลองสั่งมากิน2อย่างเป็นปูนิ่มผัดพริกไทยดำกับหมึกผัดผงกะหรี่ใช้ได้เลยทุกคนสมกับการที่ร้านเนี่ยอยู่ริมทะเล และนี่คือหมูกระทะชุดยักษ์มันใหญ่มาก ในชุดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งอาหารทะเลแล้วก็เนื้อหมูเลยนะสามชั้นสันคอหมูสับลาวาตับมาหมดไส้กงไส้กรอกปูองปูอัดผักมาในนี้แล้วพอ คือถ้าสั่งชุดนี้เราสามารถสั่งเป็นเตาหมูกระทะหรือว่าเตาจิ้มจุ่มก็ได้
ชุดนี้ประมาณ6ใบแดงกินได้ทั้งบ้าน
น้ำจิ้มมี2อย่างสีแดงจะเปรี้ยวๆหวานๆส่วนสีเขียวก็คือซีฟู้ดคือร้านนี้เราแนะนำให้มาเย็นๆนะคะ
นั่งดูทะเลตกลงไปในพระอาทิตย์โรแมนติกมาก
พิกัดนะคะ ร้านนี้จะอยู่ริมทะเลเลยตรงหมู่บ้านชาวประมงหาดวอนนภาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วไปกันเลยค่ะ